กินข้าวแล้วหรือยัง วันนี้ก็มากินข้าวแบบบ้านๆ คนอีสานบ้านเราต่อนะครับผม ใครยังไม่ได้ทานข้าวก็แวะมารับประทานข้าวด้วยกัน วันนี้ก็มีเมนูหลายอย่าง วันนี้คืออันนี้คือเมนูวันนี้ อันนี้ต้มอะไร ต้มกระดูกหมู ใส่เห็ด นี่คือกระดูกหมู ใส่เห็ดบ้านเรานะครับ ไอ้นี้ตัวสำคัญที่กระผมชอบ นี่ ให้ดูใกล้ๆก่อน ไม่รู้จะเห็นปะกล้อง นี่เป็นน้ำพริกกะทิ ใครเคยกินบ้างเอ่ยน้ำพริกกะทิ น้ำพริกกะทิบ้านผมเรียกว่า จรวโดง จรวโดง จรวก็คือน้ำพริก โดงก็คือมะพร้าว เรียกว่าจรวโดง แถวอีสานใต้อยู่บุรีรัมย์สุรินทร์ก็จะรู้จัก ศรีสะเกษนี้ก็จะรู้จัก ก็แล้วแต่คนชอบนะ น้ำพริกกะทิทำยังไงบางคนเขาก็เอาไก่มาโขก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 นะ แต่ส่วนมากผมจะทำปลา เอาปลาจะเป็นปลาทูหรือปลาอะไรก็ได้เอามาโขกโขกเป็นน้ำพริก แล้วก็ใส่กะทิ ใส่กะทิเข้าไปต้มกะทิให้เดือด พอเดือดได้ที่เราก็ใส่น้ำพริกที่เราโขกเตรียมไว้ใส่เข้าไป ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นสตอเพื่อนๆ เขาให้มา ของให้นี่ชอบเลยเชียว ของที่เขาให้มานี่ชอบมากเลย อันนี้เป็นยอดมะระ เก็บริมรั้วเยอะ เพราะช่วงนี้หน้าฝนก็จะเยอะหน่อย อันนี้เป็นยอดมะระ ซึ่งกินกับน้ำพริกกะทิหรือจรวโดงเนี่ย มันจะเข้ากัน เข้ากันมากเลย ส่วนนี้เป็นผักต้ม ก็จะเน้นผักต้มหน่อย นี่เป็นมะเขือต้มผักกาดขาวต้ม เป็นกระเจี๊ยบนะครับ แล้วแต่ใครชอบต้มอะไรก็ได้หมดเลย ส่วนกระผมก็จะต้มให้เปื่อยหน่อย เพราะมันเป็นของ <laughs> มันเป็นเกี่ยวกับการย่อยสลายของที่เรากินด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากทำกิน ถ้าไม่เคยทำนะ เพราะแต่ละจังหวัดก็กินไม่เหมือนกันนะ ทานไม่เหมือนกัน ถ้าใครอยากจะลองไปทานก็ลองทำดู น้ำพริกกะทิใส่กะทินะครับ ใส่กะทิน้ำเป็นน้ำพริกกะทิ หรือจะเรียกว่าจรุโดง จรุโดง โดงก็คือมะพร้าว เป็นภาษาเขมรบุรีรัมย์ก็สอนกันไปด้วย ที่สำคัญกินมือ <laughs> ที่สำคัญกินมืออร่อยที่สุด นึกจะบอกไอ้ตาคนนี้ชอบกินโชว์จังเลย กับข้าวก็ไม่เห็นจะมีดีอะไรเลยแต่ชอบกินโชว์จัง กระเจี๊ยบต้ม ชอบกินโชว์จังเลยนะแก <laughs> ก็อยากจะถามไทยว่า ใคร เคย ทานไหมน้ำพริกกะทิ <laughs> ถ้าใครไม่เคยทานก็ลองไปทำทานดูไม่ใช่อะไรแล้ว ข้าวจะไม่ค่อยเน้นหรอก จะเน้นไปที่ผัก จะเน้นไปที่ผักเพราะผักนี่เวลาเราทานเสร็จมันย่อยง่าย แป๊บเดียวมันก็ย่อยแล้ว สำหรับข้าวมันก็จะเป็นแป้งเยอะเวลาเราทาน ข้าวเยอะๆแป้งมันสะสมในร่างกายเยอะก็จะกลายเป็นน้ำตาล ทีนี้ความ ตัวไม่สุขภาพไม่แข็งแรงก็เลยจะลดข้าวหน่อย จะลดข้าวแล้วก็หันมากินผักเยอะๆไปหาหมอที่ไรหมอบอกว่า ให้กินผักเยอะๆกินปลานึ่งเยอะๆ แต่เรากินปลานึ่งเกือบทุกวันแล้ว คุณหมอก็ชอบบอกเงี้ย ชอบบอกให้กินปลาเยอะๆกินผักเยอะๆ เพราะปลามันมีประโยชน์ ผักก็มีประโยชน์ อันนี้ต้มกระดูกหมูใส่เห็ด ไม่รู้เขาไปได้เห็ดอะไรมา เป็นเห็ดโคนหรือเห็ดไข่ น่าจะประมาณเห็ดโคนแล้วมั้ง เห็ดโคนก็จะแพงหน่อยมาจากบ้านเราอ่ะ ของแพงก็อย่าไปกินเยอะ ก็ช่วยอุดหนุนกันไปในฐานะที่เป็นคนอีสานบ้านเรา ใช่ไหมครับท่าน <laughs> วันนี้น้ำท่าเราก็เตรียมมาพร้อมแล้ว ยอดมะระ รับประทานยอดมะระก็จะมีรสขมหน่อย ถ้าจะไม่ให้ขมก็ เอาไปลวก หรือเอาไปต้มมันก็จะลดความขมได้หน่อย เขาว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา ไอ้ที่ขมๆนั้นเป็นยานะ แล้วก็ บอกทานแก้ไข้แก้อะไรนี่ มะระช่วยได้ มะระขี้นก หากินง่าย กะหล่ำปลี ปีกะหล่ำปัดก็ผัดกะหล่ำปีซูไม้ก็ใส่หมูอารีดอยก็อร่อยดีแต่วันนี้ ไม่ใส่ หมูจะเอามาลวก จิ้มกับน้ำพริกกะทินี่แหละ น้ำพริกกะทิก็ทำคล้ายๆกับไอ้ น้ำยาขนมจีนนั่นแหละ แต่ว่าน้ำยาขนมจีนก็จะใส่พวก ข่า จะใส่พวกกระชาย พวกข่าคือเราก็เอามาทุบให้มันดัดคาวได้ถ้าเป็นขนมจีนนะ เนี่ย เราไม่ต้องไปหากับข้าวกินยากหรอก กินง่ายๆกับน้ำพริกนี่ดีที่สุดแล้ว กระเจี๊ยบ ต้มผักแกงทอด ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นน้ำพริก กินได้ตลอด น้ำพริกบ้านเราของอีสานบ้านเฮา อะไรจะมาสู้ ความจริงเราก็กินอย่างนี้มาตั้งแต่กำเนิดเกิดมานี่แหละ ถ้าใครไม่เคยทาน ไม่เคยทำน้ำพริกกะทิกินน่ะ ก็ลองไปทำดูนะ แต่ถ้าใครเคยทำเคยกินแล้วก็ เคยรู้ แล้วก็เหยียบไว้ <laughs> สำหรับคนที่ไม่รู้อยากทำกินก็เอาไปทำกินได้ลองทำดู อร่อยสมัยเด็กๆคุณแม่ก็เคยทำให้กินบ่อย ไม่มีอะไรก็น้ำพริกกะทิน้ำพริกกะทิยอดกฐินอยู่ตรงไหน ก็ไปเก็บมา รับประทานกัน ครับก็จะให้ดูประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าใครอยากไปทำกิน ก็เอาไปทำดูนะ ถ้าเกิดติดใจอะไรก็อย่าลืม ส่งความคิดเห็นมาให้ดูหน่อย ว่าใครเอาไปทำกินมั่ง นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ